กันบ้าน
สวัสดีครับ อ่า เพื่อนๆครับ พี่น้องเพื่อนบ่เห็นว่า เพื่อนทุกคนนะครับมื้อนี้มาห้างหนูนะครับ มาห้างหนูนี่ก็ได้มาสิบกว่าตัวแล้วครับหนูนี่หนูน้อยน้ำแน่นี่ทำการแบะ
บาบา
บะบะ ถ้าพูดภาษานี่ก็บะเสียนองครับ
พาท้องครับ
เสียนองอยู่องค์คนละย่ำนะครับโอ้ยมาได้ครับ นี่บรรยากาศสดๆสดๆร้อนๆครับ จาก โอ้โอ้ยเหยียบเหยียบถึงแม่ครับโอ้ยเสียบโอ้ยผ่านวัดครับเนี่ยผ่านวัดมาแต่มาหาโอ้ยอันซ่อนหลายครับผ่านใหญ่ผ่านโต
เคยยังซุ่มคนมาหาครับ
เคยยังคลุมคนมาหามัดมัดมัดสัญลักษณ์
โมเมนต์น่าเป็นคนบ้านเฮา
บ่แม่นนามสกุลบ้านเฮาหรอกผู้นี้อันนี้ว่า นี่ครับตัวหนูโอ้ยได้หลายครับมื้อนี้สิขัวใส่ขัวใส่หม้อครับมื้อนี้ขัวใส่หม้อนี่ไฟก็สิอยากดับๆตัวนี้หม้อตัวนี้สิลวกน้ำร้อนนะครับลกคนได้มื้อนี้หนูมันมันบ่แม่นมันเด้ <laughs> หนูหนูแซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดกินด้วยเสียบงนะครับฝากพี่ฝากน้องกินมื้อนี้กำพายมาทางพี่ครับพี่ปุ้ยผู้นอนก็มีครับ นอนทากิน นี่นะครับบ้านเฮามาหาอยู่หากินนี่เฒ่าเลี้ยงครับนี่เฒ่าเลี้ยงโอ้ยนี่เซียนใหญ่เฒ่าเลี้ยงเด็ดผักครับผักยังนอนี่ท่าน
โหระพาครับ
โหระพาโหระพา นี่ครับโคกโคกปลาแดก และหอมแดงครับขึ้นชื่อของยางชุมน้อยนะครับนี่ยางชุมน้อย มีเถาเหลืองนี่ครับ อุปกรณ์เต็มนะครับนั่นผู้นอนอยู่กับมี่ครับทากิน พวกนั้นทากินอย่างเดียวอ้าวโอเคครับ แม่บ้านกับแม่มันมวนน้ำกันครับมื้อนี้ก็เดือนนี่เบิ้งทั้งเดือนครับ เดือนใจได้เลยครับ โอ้ยบรรยากาศสวยๆด้วยครับพี่น้อง
เอาหน้าไฟไม่ขอเนี่ย
อ่าสิบสี่ค่ำครับมื้อนี้มื้อสิบห้าค่ำกำพายทางอุดรก้อนเมฆแลนนกจันแรนจันจันจันน้องห่วงเขาก็แก้เหลืองบ่ทันได้เขาบ่ทันได้เขามีแต่เขาหน้าปังนะครับนี่แก้เหลืองเซียนองค์คนละยำนะครับกำลังทำเมนูเด็ดให้เรารับทานประกันขั้วหนูนี่ต้องเอาไว้จุนวดก้นมันออกนะครับ เพราะว่ามันอาจแต่ผู้มีแผลนี่เฮ็ดบ่ได้ย่านเป็นโรคฉี่หนูจะจะติดไม้ติดมือช่างเทคนิคครับนี่มาหาเฮานะครับช่างเทคนิคกำลังปรับปรุงไฟ มากับบรรยากาศวันศุกร์นะครับ
เอา
วันศุกร์วันศุกร์สบายสบายนะครับ
โจ้เหมือนทางนั้นมา
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวรับชมต่อนะครับ